ก็ขอสวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ในวันที่ ยี่สิบหก เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้มาอัปเดตข่าวตลาดนักเตะแล้วก็ข่าวฟุตบอลกันนะครับตอนเย็นกันนะก็จะเป็นยังไงนะครับวันนี้มีข่าวเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลสเปอร์นะครับอาร์เซนอลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกของเชลซีนะครับโอ้โหวันนี้ทุกคนก็คงจะรู้ว่าผมมาในหน้าตาที่แบบแจ่มใสยิ้มแย้มนะครับเพราะว่าเชลซีเมื่อคืนชนะนะครับก็มากันที่ข่าวเชลซีกันก่อนเลยนะครับลาฮีมนะครับโล่งนะพาสิงเฮตั้งเป้าเป็นดาวซัลโวของทีมนะเมื่อคืนยิงสองแอสซิสต์หนึ่งนะครับสำหรับลาฮีมสเตอร์ลิงนะเล่นโคตรดีนะครับ ลาฮีมสเตอร์ลิงนะครับปีกตัวเก่งของเชลซีนะสุดปลื้มครับทำผลงานยอดเยี่ยมช่วยให้ทีมเอาชนะลูตันทาวน์พร้อมตั้งเป้าหมายยิงต่อเนื่องเป็นดาวซัลโวให้ได้เพื่อช่วยทีม สเตอร์ลิงโชว์ฟอร์มสุดยอดยิงสองประตูและทำหนึ่งแอสซิสต์พาเชลซีเปิดลังชนะลูตันทาวน์สามประตูต่อศูนย์เก็บชัยชนะนัดแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้สำเร็จในเกมเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา อดีตแข้งลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดใจว่าผมมีความสุขมากก่อนนี้ผมคิดว่าเราเริ่มทำได้ดีแล้วในเกมกับลิเวอร์พูลและจากนั้นความพ่ายแพ้ในสัปดาห์ที่แล้วทำให้เราจำเป็นต้องเอาชนะที่นี่ให้ได้ผมมีความสุขที่ช่วยได้ ส่วนตัวผมแล้วมันน่าผิดหวังอยู่สักหน่อยจากผลงานตัวเองในฤดูกาลที่แล้วเพราะผมรู้สึกว่าผมจะกลับมาทำประตูได้เสมอผมไม่ได้พาตัวเองให้มีโอกาสมากพอในการเข้ามาสู่เขตโทษ มันเป็นเป้าหมายที่ผมตั้งเอาไว้ก็คือเป็นดาวซัลโวของทีมในฤดูกาลนี้มันเป็นสิ่งที่ผมต้องรู้ว่าสามารถทำได้หากผมจะเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสิ่งใดก็แสดงว่าผมรู้ว่าทำได้และเป็นสิ่งที่ผมจะทำในปีนี้กับการโฟกัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องยิงประตูและช่วยทีมหรือว่าเชลซีนั่นเองโอ้โหก็นี่คือบทสัมภาษณ์หลังเกมของสเตอร์ลิงนะครับหลังจากโหฟอร์มเด็ดฟอร์มฮิตเลยนะนึกว่าลีโอเนลสเตอร์ลิงนะครับเออก็ สุดยอดนะครับขอให้ทำผลงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ มาต่อกันที่พอสนะครับแฮปปี้ชัยชนะนัดแรกช่วยเชลซีมั่นใจนะ มาริซิโอ โปเชติโน่นะครับผู้จัดการทีมของเชลซีสุดแฮปปี้พาทีมเก็บชัยชนะนัดแรกในฤดูกาลได้สำเร็จซึ่งสำคัญต่อการสร้างความมั่นใจในทีมโปเชติโน่นะครับยังไม่สามารถพาเชลซีชนะได้สองนัดแรกที่เสมอลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง ต่อด้วยความพ่ายแพ้ต่อเวสต์แฮมหนึ่งประตูต่อสามก่อนที่จะปลดล็อกเก็บสามแต้มแรกได้สำเร็จในเกมเปิดรังชนะลูตันทาวน์สามประตูต่อศูนย์โปเชติโน่นะครับยังกล่าวว่าน่าพอใจมากๆน่ายินดีสุดๆกับนักเตะและแฟนบอลซึ่งสมควรได้รับนี่เป็นฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งผมมีความสุขเพราะชัยชนะนัดแรกสำคัญมากๆเสมอในการทำให้ทีมมั่นใจและเชื่อมั่นในวิธีการที่เรากำลังทำ ผมคิดว่าเราต้องการสิ่งนี้เราจำเป็นต้องรู้สึกเชื่อมั่นและมั่นใจในสิ่งที่เรากำลังทำโปรแกรมสองนัดต่อไปก่อนเบรกทีมชาติเชลซีจะ ทำศึกลีกคัพพบ เอ เอฟ ซี วิสเบิร์นันวันพุธที่สามสิบสิงหาคมต่อด้วยพบพบ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ วันเสาร์ที่สองกันยายนซึ่งเป็นเกมใน ซึ่งเป็นเกมในสแตมฟอร์ดบริดจ์ทั้งหมดนะครับก็นี่คือหลังเกมที่พอสนะครับ กล่าวสัมภาษณ์นะและพอสนะครับก็ยังอวยแจ็คสันโอ้โหเมื่อคืนเล่นดีเหมือนกันนะยิงการจังหวะพักบอลจังหวะอะไรทำได้ดีมากเลยนะครับสำหรับแจ็คสันนะเออยิงหนึ่งด้วยนะครับเมื่อคืนนะพอสนะครับอวยแจ็คสันขึ้นชั้นยอดดาวยิงได้แน่ พอสนะครับผู้จัดการทีมเชลซีนะยกย่องนิโคล่าแจ็คสันกองหน้าดาวรุ่งของทีมว่าสามารถยกระดับเป็นหนึ่งในดาวยิงชั้นยอดของพรีเมียร์ลีกหลังนับหนึ่งประตูแรกได้แล้ว แจ็คสันนะครับย้ายจากบียาร์เรอัลมาร่วมทีมเชลซีด้วยค่าตัว สามสิบสอง ล้านปอนด์ในฤดูกาลนี้ก่อนทำประตูแรกได้ในเกมพรีเมียร์ลีกที่ทัพสิงห์บลูเปิดรังเอาชนะลูตันทาวน์สามประตูต่อศูนย์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โปเชติโน่นะครับกล่าวถึงแจ็คสันที่ทำประตูแรกกับเชลซีได้แล้วว่ามันสำคัญมากๆสำหรับเขาเพราะเขาเป็นผู้เล่นหนุ่มที่มาจากต่างลีกและการเล่นในพรีเมียร์ลีกก็ยากเสมอผมบอกให้เขาวิ่งไล่ press ในเวลาที่เราไม่ได้ครองบอลเขามีคุณภาพในฝีเท้าการวิ่งไปกับบอลการเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมเขามีศักยภาพที่จะเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพรีเมียร์ลีกและมันไม่ง่ายที่จะหานักเตะแบบเขาได้ พอตได้กล่าวทิ้งท้ายว่าแบบนี้นะครับสำหรับบทสัมภาษณ์นะก็โอ้โหเล่นดีจริงๆนะสำหรับนิโคล่าแจ็คสันนะครับก็ขอให้ยิงได้เยอะๆนะครับ มากันที่พอสสุดท้ายนะครับตอนนี้นะเปยสิงขอหน้าหนึ่งโกหนึ่งปิดงานตลาดซัมเมอร์นะ มาริซิโอโปเชติโน่นะครับแย้มแผนงานว่าก่อนตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม จะปิดตัวลงใน หนึ่ง กันยายนนี้ยังอยากเสริมกองหน้ากับผู้รักษาประตูอีกหนึ่งอย่างละลาย เฉพาะตลาดรอบล่าสุดนะครับเชลซีเสริมทัพมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ ล้านปอนด์หลักๆคือการเงินลงที่มอยเซส กาเซโดและโรมิโอลาเวียและคริสโตเฟอร์อินคุนคูขณะที่ขาออกก็ไม่น้อยเช่นกันจนหน้าตาขุมกำลังอย่างกับคนละชุดหากเปรียบเทียบซีซั่นที่แล้ว อย่างไรก็ตามบอสอาร์เจนสตาร์ยังบอกได้ว่ากองหนุนอีกในสองตำแหน่งขอแบบโปรไฟล์ที่ดีใช้งานได้ทันที เราจำเป็นต้องได้ผู้รักษาประตูและอีกหนึ่งผู้เล่นเกมบุกโปเชติโน่กล่าวหลังเกมทุบลูตันทาวน์ สามศูนย์ เมื่อวานนี้ ก็มองหาอยู่ดีแต่ผมรู้สึกว่าจำเป็นต้องมีโปรไฟล์เหมาะสมด้วยเราจำเป็นต้องหล่อเลี้ยงให้ทีมชุดนี้มีสมดุลที่ดีดังนั้นไม่ใช่สักแต่เอาใครมาก็ได้ มองหาผู้เล่นกองหน้าซึ่งสามารถค้ำหอกหรือทางออกริมเส้นได้ด้วยก็อีก สองสาม วันจะเป็นขั้นตอนการตัดสินใจ ตำแหน่งนายด่านคงลงเอยที่จอร์เจเปโตวิชของ New England Revolution ส่วนกองหน้า หนึ่งสอง วันที่ผ่านมาสร้างความฮือฮาเพราะโยงดาวินนูนเยสของลิเวอร์พูลด้วยนะครับโอ้โหก็รอดูกันนะครับว่าจะยังไงนะสำหรับตำแหน่งกองหน้านะครับ มาต่อกันที่ข่าวแมนยูกันบ้างนะครับผีนะจุกชอสอบพักยาวถึงพฤศจิกายนนะครับก็โอ้โหถือว่าเป็นข่าวร้ายของแฟนๆแมนยูเลยก็ว่าได้นะครับข่าวนี้นะ ลุคชอนะครับแบ็กซ้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจต้องพักยาวจนถึงเดือนพฤศจิกายนจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ ก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานว่าเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะลุคชอมีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อและจะต้องพักหลายสัปดาห์รวมถึงระดับสโมสรและทีมชาติอังกฤษในเดือนหน้าล่าสุดนะครับ อี เอส พี เอ็น นะครับสื่อดังรายงานว่าแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบแปด ปีจะพลาดลงสนามยาวจนถึงเดือนพฤศจิกายนและจากอาการบาดเจ็บครั้งล่าสุดซึ่งนับเป็นข่าวร้ายของทัพปีศาจแดงอย่างยิ่งชอนะครับเป็นหนึ่งในแข้งคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่แล้วที่ได้รับบทบาททางแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็กช่วยทีมคว้าแชมเปี้ยนลีกครับและคว้าตั๋วลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมมีปัญหาอยู่แล้วเพราะไทเลมาเลเซียยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บและต้องพักหลายสัปดาห์ขณะที่แบรนดอนวิลเลียมเพิ่งถูกปล่อยให้อิฟสวิตยืมใช้งานครับโอ้โหถือว่าเป็นข่าวร้ายจริงๆนะก็ ขอให้กลับมาไวๆแล้วกันนะครับสำหรับลุคชอนะ มาที่เทนฮากนะครับเผยตัวใหม่แทนชอคนที่ใช่เท่านั้นนะ เอริกเทนฮากนะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันพร้อมหาตัวแทนลุคชอที่บาดเจ็บยาวแต่ต้องเป็นนักเตะที่เหมาะสมเท่านั้นแมนยูนะครับเจอข่าวร้ายชอบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้องพักเป็นเวลานานขณะที่ อี เอส พี เอ็น สื่อดังระบุว่าอาจยาวถึงพฤศจิกายนเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้นะครับไทเลวมาเลเซียแบ็กซ้ายชาวดัตช์บาดเจ็บอยู่แล้วและต้องพักอีกหลายสัปดาห์ทำให้เทนฮากมีปัญหาอย่างมากในตำแหน่งแบ็กซ้าย เมื่อถูกถามถึงว่าจะดึงแบ็กซ้ายคนใหม่มาเพิ่มหรือไม่เทนฮากตอบว่า หากว่ามีโอกาสก็แน่นอนแต่ต้องเป็นนักเตะที่ใช่ด้วยแต่หากไม่เราจำเป็นต้องหาทางออกกับผู้เล่นที่มีในปัจจุบัน ขณะที่การเสริมทัพเพิ่มเติมในแดนหน้ากุนซือชาวดัตช์บอกว่าไม่ต้องการโดยกล่าวว่าการเสริมทัพในแนวรุกหรอไม่แล้วเพราะเรามีลัสมุทฮอยลุนที่จะกลับมาในสัปดาห์หน้าและเรามีอองโตนี่มาซิเยาเรายังมีแรชชี่ด้วยดังนั้นเรามีผู้เล่นมากพอในตำแหน่งนั้นและตอนเป็นผู้เล่นคุณภาพด้วยก็คือเป็นผู้เล่นคุณภาพอยู่แล้วนะครับที่พูดมานะกุนซือผีแดงพูดแบบนี้นะครับก็รอดูกันนะครับว่าจะยังไงนะสำหรับแบ็กซ้ายของแมนยูนะครับ แล้วเทนฮากนะครับก็ยังเลี่ยงการตอบหลังถูกถามเรื่องกรีนวูดนะครับ เทนฮากนะครับนายใหญ่ของแมนยูนะเลี่ยงที่จะตอบสื่อหลักถูกเกี่ยวกับการตัดสินใจของสโมสรเรื่องเมสันกรีนวูด ปีศาจแดงเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์หลังแพ้เกมแรกซีซั่นต่อสเปอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่สื่อยังไม่พลาดที่จะถามถึงกรณีเมสันกรีนวูดแต่ทางกุนซือชาวฮอลแลนด์เลี่ยงที่จะตอบเรื่องนี้ ฟังนะเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เราต้องการทีมในของเราผมมีงานต้องทำมากมายและโฟกัสกับทีมของผมดังนั้นผมสนใจกับนักเตะที่พร้อมลงเล่นเทนฮากกล่าวว่าอย่างนี้แล้วก็กล่าวอีกนะครับว่าผมพูดถึงแต่เรื่องผลงานของเราเท่านั้นทีมของเราจุดไหนที่เราต้องปรับปรุงเพราะเรามันชัดเจนเราต้องพัฒนาผมต้องพยายามทุกอย่างเพื่อให้ทีมแสดงผลงานที่ดีออกมาผมมุ่งเน้นไปที่ทีมชุดปัจจุบันและผู้เล่นที่มีอยู่อีกครั้งนะสิ่งที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดหวังคือชัยชนะของแมนยูและผมรับผิดชอบในเรื่องนั้นซึ่งผมต้องทุ่มเทอย่างที่มีและโฟกัสทั้งหมดเพื่อทำให้เราเล่นให้ดีขึ้นกว่าตอนนี้นะครับก็โอ้โหถือว่าเป็นคำตอบที่อาจจะกินใจแฟนๆแมนยูเลยก็ว่าได้นะ มากันที่ข่าวเรื่องสนามของแมนยูกันบ้างนะครับ เดลิเมลนะครับอ้างเทคโอเวอร์ผีไม่น่าทันในปีนี้นะก็คือเจ้าของเรื่องของสนามแล้วก็เจ้าของสโมสรนั่นเองนะครับขออภัยนะเมื่อกี้ที่พูดไม่ครบนะเดลิเมลนะครับสื่อดังของอังกฤษนะครับรายงานว่าการเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าจะเสร็จเรียบร้อยภายในปี สองพันยี่สิบสาม ครอบครัวเกลนาเซอร์ประกาศเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วว่าพร้อมหารือเกี่ยวกับการขายหุ้นของสโมสรจนมีบรรดามหาเศรษฐีทั้งหลายเข้าคิวแสดงความสนใจ ก่อนเหลือชีคยัสซิมบินฮามัดอันธานีและเซอร์จิมแรตคลิฟเป็นสองคนสุดท้ายที่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจากรายงานล่าสุดเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเผยว่าทางชีคยัสซิมชนะการแข่งขันและจะเทคโอเวอร์สโมสรอย่างเต็มรูปแบบในเดือนตุลาคมนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางเดลี่เมลนะรายงานว่ากระบวนการเทคโอเวอร์นั้นยังไม่ได้ใกล้เคียงที่จะเสร็จสมบูรณ์และยังไม่มีความเคลื่อนไหวอย่างจริงจังแม้จะมีรายงานจากเรื่องนี้ออกมาก็ตามรายงานยังระบุอีกนะครับว่าตระกูลเอลนาเซอร์ยังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอที่เชื่อว่าอยู่ในที่ ห้าพัน ล้านปอนด์แต่เจ้าของทีมชาวอเมริกันก็จะเรียกร้องถึง หกพัน ล้านปอนด์โหเยอะมากๆเลยนะนอกจากนี้นะครับยังมีรายงานว่าแฟนบอลเตรียมที่จะประท้วงตระกูลเกลนาเซอร์อีกครั้งก่อนเกมเปิดบ้านรับ Nottingham Forest วันเสาร์นี้นะครับก็โอ้โหมาดูกันนะว่าจะได้ขายหรือเปล่านะครับ เทนฮากนะครับก็ยังมีแผนจับเอลังกามองข้ามช็อตดวลปืนนะ เทนฮากนะครับยอมรับว่าก่อนเบรกทีมชาติกันยามีเป้าหมายคะแนนสะสมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในใจดังนั้นเอาทีละขั้นเริ่มจากจับตาเด็กเก่าแอนโทนีอีลังกาใต้เครื่องแบบฟอเรสต์ ค่อยมองถึงแมตช์ดวลอาร์เซนอล ยูไนเต็ดนะครับผ่านไปแล้วสองแมตช์เดย์เก็บได้สามคะแนนจากวูฟส่วนนัดมือเปล่าคือล่องใต้ไปแพ้สเปอร์ศูนย์ประตูต่อสองเท่ากับเหลืออีกหกแต้มให้ไล่ล่าในการดวลเจ้าป่าและปืนใหญ่ค่อยพักให้คิวนักเตะทีมชาติทาง อี ที เอช นะครับจึงปลุกเร้าลูกน้องทำสุดความสามารถในสองเกมข้างหน้ายิ่งการเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดพบศิษย์เก่าเอลังกาห้ามเสียหน้าเด็ดขาด หมอนั่นคือเด็กของแมนยูไนเต็ดและแน่นอนเขาก็คงตื่นเต้นมากๆต่อการหวนกลับมาเตะที่นี่ในฐานะคู่แข่งเทนฮากได้กล่าวเว็บไซต์ผ่านสโมสรว่าอีก อีกอย่างนี้นะครับแอนโทนีนะครับคือผู้เล่นอันยอดเยี่ยมลุกมันและเล่นได้หลายอย่างเร้าใจเขาสามารถจู่โจมใส่เราซึ่งซึ่งหน้าเป็นตัวอันตรายเลยก็ต้องรับมือให้ดีทำการบ้านจับเขาเสานี้รวมถึงผู้เล่นคนอื่นของฟอเรสต์เพราะนักเตะแดนหน้าคู่แข่งล้วนสร้างอิทธิพลต่อเกมได้จริงอยู่ว่าผมมีเป้าหมายทำแต้มในใจก่อนเบรกทีมชาติแล้วนัดต่อไปต้องพบอาร์เซนอลแต่การอยากเน้นแมตช์กับฟอเรสต์มันคือด่านแรกที่เราต้องทำงานคิดแค่นี้ก็ไว้พอจบเกมวันเสาร์เราค่อยรู้ต่อค่อยมองไปข้างหน้า ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพบฟอเรสต์เอเชียนแฮนดิแคป ประมาณนั้นนะครับ มาต่อกันที่ข่าวสเปอร์กันบ้างนะครับ ฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับเผยว่าแบรนแนนจอห์นสันกองหน้าของนอตติงแฮมฟอเรสต์บอกกับเพื่อนว่าต้องการย้ายไปเล่นกับสเปอร์ แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีทำผลงานได้ดีเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยการทำ แปด ประตูกับ สาม แอสซิสต์ช่วยให้ทีมรอดพ้นการตกชั้นสำเร็จและในช่วงซัมเมอร์นี้มีข่าวว่าเจ้าตัวได้รับความสนใจจากเชลซีและเวสต์แฮม อย่างไรก็ตามสื่อใหญ่อย่างฟุตบอลอินไซเดอร์อ้างว่าจอห์นสันบอกกับเพื่อนๆว่าอยากไปเล่นกับไก่เดือยทองมากกว่าสโมสรอื่นในซีซั่นนี้ แอนพอสเตโคกูกุนซือสปูสเปอร์นะครับก็ต้องการกองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริม หลังการเสียแฮร์รี่เคนที่ย้ายไปค้าแข่งกับบาเยิร์นส่วนโปชิโน่นายใหญ่ของเชลซีก็ยังยืนยันว่าต้องการแนวรุกอีกคนก่อนตลาดปิด ปัญหาคือเรื่องค่าตัวของนักเตะที่ฟอเรสต์วางเอาไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่คาดว่าสเปอร์จะพร้อมจ่ายที่ไม่ถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ก็รอดูนะครับว่าจะไปทีมไหนนะ มาต่อที่ข่าวปืนกันบ้างนะครับ มิเกลเตต้านะครับย้ำกาเบรียลคนสำคัญแม้โยงซาอุหนักนะครับ มิเกลเตต้านะครับเฮดโค้ชอาร์เซนอลย้ำว่าปราการหลังกาเบรียลมากันเยสคือขุมกำลังสำคัญของทีมชุดนี้ ยืนกลางว่าไม่มีข้อเสนอขอซื้อทางการจากค่ายใดๆของซาอุดิโปรลีกตามที่เป็นข่าวนะ ปืนใหญ่นะครับเก็บหกแต้มเต็มจากสองเกมแรกของซีซั่นแบบแบบให้วิลเลียมซาลิบาเล่นปราการหลังตัวกลางคู่กับเบนไวท์ส่วนกาเบรียล แค่เปลี่ยนผลแค่เปลี่ยนลงมาขันเกมรับครึ่งหลังเท่านั้น นำมาซึ่งกระแสข่าวว่าผู้เล่นวัยเบญจเพสจะถูกขายไปซาอุดิอาระเบียเพื่อปรับโครงสร้างรายรับรายจ่ายตลาดรอบนี้ ที่เสริมแหลกตั้งแต่ดีแคนไลท์ไคฮาวแบตยูเนียนทิมเบอร์และดาวิดลายา อย่างไรก็ตามครับอาร์เตต้าชิงปฏิเสธทางแย้มว่ามีขาเข้าเพิ่มไม่ใช่ขาออก มันน่าเกลียดที่จะมีการขยับขยายเกิดขึ้น บอกเลยว่าสัปดาห์ก่อนเราวิ่งขาขวิด แต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่สามารถประกาศได้ณเวลานี้ กุนซือชาวสเปนิชกล่าวก่อน เกมเปิดกับเปิดบ้านพบวูฟเอ้ยพบฟูลแลมนะครับขออภัยนะ คือเรื่องสำคัญมากๆที่ผู้เล่นต้องปักหลักในทีมให้ได้ ทุกคนจำเป็นต้องรู้บทบาทของตัวเอง เขาจะได้เล่นตรงไหนสำคัญเลย ครอบครัวจะอยู่อย่างไร ผมก็ต้องความต้องการความชัดเจนเรื่องจำนวนขุมกำลังที่เรามี และใครสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ตราบใดที่ตลาดยังเปิดมันก็แปลกๆ หากต้องไปเล่นยื้อแย่งตัวผู้เล่นกับลีกอื่น เพราะตลาดขาเข้าของพวกเขายังเปิดต่อนะครับซาอุดิโปรลีกปิดตลาดประมาณ เจ็ด กันยานะ เราจึงต้องหาทางรับมือ เรื่องพอเรื่องพักนี้เกิดมานานแล้วเราก็ชินแล้ว กาเบรียลมากันเยสคือผู้เล่นสำคัญมากๆของเรา เอาเป็นว่าณเวลานี้ยังไม่มีอะไรในกอไผ่ กาเบรียลนะครับคือหนึ่งในแข้งขาออกร่วมกับฟาบินบาโลกุล นิโคล่าเปเป้ และอันเบิร์ตแซมบี้โคลองกาทีมคาดหวังขายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะ ก็มาดูนะครับว่ามากันเยสนะครับจะเป็นยังไงนะ ปิดท้ายนะครับกันที่ข่าวลิเวอร์พูลกันบ้างครับคล็อปนะครับบ่นหงเขียมหลังวังได้เพิ่มก่อนตลาดวาย เชนคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าตัวเลือกกองหลังที่ใช้งานได้ในในชุดใหญ่มีอย่างจำกัด ดังนั้นอีกไม่ถึงสัปดาห์ตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ปิดตัว หากมีมาเพิ่มคงจะแจ่ม หงแดงนะครับพอปรับมาเล่นฟูลแบ็กอินเวิร์ดส่งผลให้ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กต้องทำงานขึ้น เมื่อรับผิดชอบพื้นที่บนสนามมากกว่าเดิม จนอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับ เจ็บกล้ามเนื้อรอทดสอบความฟิตก่อนพบนิวคาสเซิล กรณีไม่ไหวเท่ากับเซนเตอร์แบ็กอาชีพจะเหลือ เฟอร์กิลฟันไดมาติฟโจโกเมสและถูกลืมและลูกถูกลืมอย่างนาธาเนียลฟิลิปเท่านั้นทำให้กุนซือวัย ห้าสิบหก ปีเผยว่าผ่านลมไปถึงหูฝ่ายบริการจัดกองหลังใหม่ใส่ยุ้งฉางด้วย เรายังโชคดีที่ไม่สามารถเผชิญปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแล้วอย่างไร้ข้อกังขาต่อคุณภาพขุมกำลังที่มีด้วยการกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนเยือนเซนต์เจมส์พาร์คณวันนี้มีตัวอพอทดแทนได้แต่ก็ไม่ถึงขั้นเป็นดินแดนในฝันของผู้จัดการทีมเพื่อใช้พร้อมรับมือทุกสถานการณ์เรามีบทเรียนเรื่องนั้นจากอดีตสัปดาห์หน้าทีมงานเบื้องหลังต้องพยายามเต็มฝีมือตอบสนองด้านขุมกำลังอย่างดีที่สุดทุกๆอย่างเจ้าใครมาได้ไหมไว้รอติดตามดีกว่านะครับก็รอดูกันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะเอาใครนะแต่ชื่อที่โดนเชื่อมโยงตลอดหลายสัปดาห์คือปิเอโรอินกาบี้นะครับของเลเวอร์คูเซ่นและอาร์ตูเตอร์เอสนะครับของแลนนะก็รอดูนะครับว่าลิเวอร์พูลจะเอาใครนะสำหรับข่าวเย็นวันนี้นะครับคันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนครับขออภัยที่พูดผิดพลาดนะครับก็เมื่อคืนนอนดึกครับทุกคนเออแบบมันไม่ไหวนะครับเออเมื่อคืนนอนดึกจริงดูบอลนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้นะ สวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย